You make me dance like a fool, forget how to breathe, shine like gold, buzz like a bee. Just the thought of you can drive me wild.
ถึงจะไม่ใช่สาวแท้แต่ว่าความสวยของเธอคนนี้ก็ทำเอาโลกตะลึงได้เหมือนกัน ปอยตรีชฎา สาวประเภท2ที่มองยังไงยังไงก็ไม่มีความเป็นชายเลยแม้แต่นิดขนาดที่ผู้หญิงยังชิดซ้าย ส่วนผู้ชายก็ต้องมองเหลียวหลังก็ดูเอาเองเถอะค่ะว่านางเป๊ะแค่ไหน
Smile. Oh, you make me smile. Oh, you make me smile.
ปอยตรีชฎามาลยาพร เธอเป็นดาราและนางแบบที่เกิดมาเพื่อสร้างสีสันให้กับวงการบันเทิงเป็นอย่างมาก ด้วยภาพลักษณ์ที่ดูโดดเด่น และหน้าตาที่ดูสวยงามเกินกว่าการที่จะเป็นผู้ชาย สาวปอยจึงถูกจับตามองมาตั้งแต่ตอนได้ตำแหน่ง Miss Tiffany Universe ปี 2004 และถัดมาไม่กี่เดือน เธอก็ใช้ความสวยพิฆาตเหล่าสาวประเภท 2 จากต่างแดนคว้าตำแหน่ง Miss International Queen มาครอง ซึ่งเป็นการประกาศศักดาให้โลกรู้ว่า Lady Boy เมืองไทยก็ไม่แพ้ใครเหมือนกัน
การที่มาเกิดมาเป็นสาวประเภทสองแล้วก็เป็นมีทุกสิ่งทุกอย่างนี้ก็ภาคภูมิใจในความเป็นสาวประเภทสองมากแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการยอมรับในสังคม แล้วก็คนไทยที่น่ารักทุกๆคนนะคะ ก็สามารถทำให้น้องปอยไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงในชีวิตแล้ว เพราะว่าชีวิตนี้มีความสุขมากๆแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
Of Miss International Queen 2004 is
ตรีชฎาเพชรรัตน์ from Thailand.
Ladies and gentlemen, Miss International Queen 2004, Miss Treechada Petcharat.
ค่ะรองอันดับ2นะคะเป็นคริสติน่าค่ะจากฟิลิปปินส์รองอันดับ1อริชรานีของอินเดียนะคะและ Miss International Queen ปี 2004 คนใหม่ของเราก็คุณตรีชฎาเพชรรัตน์จากเมืองไทยค่ะ
จริงๆแล้ววงการบันเทิงให้สิ่งที่ดีมากมายสำหรับปอยเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็การยอมรับจากสังคมทำให้เป็นที่ภาคภูมิใจกับครอบครัวของปอยด้วยนะคะและทุกวันนี้ก็ใส่มงกุฎมาเกือบ9ปีแล้วอะก็รู้สึกเลยว่าเป็นมงกุฎที่ทรงเกียรติมากๆแล้วก็ทำให้ครอบครัวนะคะแล้วก็คนในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยภูมิใจปอยก็เลยรู้สึกเหมือนประมาณว่ามีความสุขที่ใส่มงกุฎตลอดเวลา9ปีค่ะจริงๆแล้วก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆคนแล้วก็ขอบคุณคนไทยทุกคนมากกว่านะคะที่ให้โอกาสปอยสม่ำเสมอแล้วก็ปอยเองก็จะพยายามปรับปรุงในสิ่งที่ผู้ใหญ่ติหรือว่าแฟนคลับติมาเราก็จะพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงและพยายามที่จะอัปเดตในสิ่งที่ เป็นสมัยใหม่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นการเรียนการแสดงนะคะหรือว่าการวางตัวต่างๆเราก็ต้องเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะคะ
เพราะว่าฉันนั้นคือผู้หญิงจึงไม่อาจเปิดเผยความจริงข้างในฉันต้องเก็บไว้ และต้องซ่อนไว้ลึกๆในใจ ว่าฉันนั้นคือผู้หญิงที่ไม่อาจเปิดเผยความจริงข้างใน จึงต้องเก็บไว้ จึงต้องซ่อนไว้
จากจุดนี้ก็ยิ่งทำให้สาวปอยเธอดังขึ้นเรื่อยๆ มีงานแสดงงานโชว์ตัว เดินแบบถ่ายแบบแทบทุกวัน เรียกว่าฮอตกว่านางเอกบางคนก็ว่าได้ ก็อย่างว่าแหละค่ะ อยู่วงการนี้จะมีแต่ข่าวดีอย่างเดียวก็คงจะเป็นเรื่องแปลก สาวปอยเอง เธอก็ไม่พ้นที่จะโดนมรสุมตูมใหญ่เหมือนกัน ไม่ว่าจะข่าวดังแล้วหยิ่งเกาเหลากับเพื่อนร่วมค่าย หรือข่าวกินผู้ชายมากหน้า เธอจะว่ายังไงไปฟังกันเลยค่ะ
จริงๆปอยเชื่อว่าเวลานะคะจะทำให้เราเนี่ยรับมือเป็นนะคะตอนเด็กๆเนี่ยปอยอาจจะแบบว่าอาจจะงงๆแต่โตขึ้นเนี่ยปอยรู้สึกได้เลยว่าข่าวมันก็คือข่าวอีกอย่างถ้าไม่ใช่ความจริงอะเราจะต้องวางตัวให้ไม่เป็นไปตามข่าวที่ไม่จริงอะค่ะปอยเลยคิดว่าจริงๆมันขึ้นอยู่กับการทำของเรามากกว่าหากเราทำดีแล้วมีข่าวเนี่ยก็อย่าไปคิดมากเพราะว่าดาราเนี่ยมันต้องคู่กันอยู่แล้วระหว่างข่าวกับงานนะคะดังนั้นก็ถ้าคนที่เข้าใจในจุดของตรงนี้ก็จะทำให้อยู่ในตรงนี้ได้โดยที่ไม่คิดมากค่ะปอยรู้สึกว่ามันไม่ได้แบ่งแยกนะคะปอยคิดว่ามันขึ้นอยู่กับการวางตัวของเรามากกว่าจริงๆปอยเนี่ยก็คือทุกครั้งที่เราทำงานเนี่ยเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วก็พยายามให้เกียรติงานแล้วก็อะไรที่เรารู้ว่าเราจะต้องไปทำงานเราจะทำการบ้านก่อนเสมอเพื่อให้งานงานนั้นเนี่ยออกมาดีที่สุดค่ะ
โอ้ยมาไม่บอกไม่เล่าทำไมลูกไม่ให้เผาอะลูกฮะ
หรือว่าลูกจะอยู่รอใครจ๊ะ
หนูจะไปเอาอาวุธกลับมา เอาอาวุธของฉันคืนมา
อย่าตกใจมีอะไรอาตมาช่วยไหมฮะ
ถ้าเมื่อไหร่ที่ฝนมีความรักนะฝนก็จะรู้เองแหละว่าการที่เราทำอะไรให้คนที่เรารักเนี่ยมันมีความสุขแค่ไหน
ถ้าเกิดเรารักผู้ชายคนเดียวกัน ฝนจะทำยังไง ฝนจะไม่ทำให้ฟ้าเสียใจใช่ไหม
มันเริ่มที่ฟ้า แล้วมันต้องจบที่ฟ้า
มาค้นพบรักเธอในรักฉัน กลับมาซับน้ำตา
และนี่ถ้าพวกเจรอดไปได้นะคะ ฉันจะแนะนำหมอศัลยกรรมที่เกาหลี เป๊ะมาก รับศัลยกรรมตั้งแต่หัวจรดเล็บตีน สมัยก่อนนะคะ หน้าดิฉันน่ะเหี้ยกว่าหน้าเจ๊อีกค่ะ
หน้าเหี้ยกว่าหน้ากู
และที่สำคัญนะคะ หนูไปเฉาะมา เป๊ะเวอร์
ไปเฉาะมา มึงไม่ได้เป็นผู้หญิงหรอกเหรอ
อ้าว หนูก็เป็นแบบเหมือนพวกเจเจนั่นแหละ
อ้าวอีดอกเป็นกระเทยก็ไม่บอกแต่แรก
เอา
น้องๆรุ่นใหม่มองปอยเป็นไอดอลไงใช่ไหมคิดยังไงบ้างครับ
ดีใจนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็พยายามที่จะเดินทางมาให้ถูกตามครรลอง พยายามจะเดินทางมาให้ดีที่สุดอยู่แล้ว แล้วก็อีกอย่างถ้าน้องเนี่ยมองว่าปอยเป็นไอดอลเนี่ยก็ดีใจเพราะน้องๆจะได้เดินมาในจุดที่เราเป็นตอนนี้ค่ะ
นอกจากความสวยของเธอจะเป็นที่เคืองเบาๆของเหล่าบรรดาสาวแท้และชะนีเทียมแล้ว เรื่องความรักของเธอก็ไม่น้อยหน้าค่ะอุ้ยหวานล้ำฉ่ำจิตทำเอาอิจฉาไปทั้งเมือง love story นี้เห็นว่าจะมีลงหลักปักฐานถึงขั้นจะแต่งงานกันด้วยนะคะ
ก็ต้องให้มันชัวร์ก่อนก็คือว่า ไม่รู้จะพูดยังไงยังบอกไม่ได้อะค่ะ ให้มันชัวร์ก่อนดีกว่า ตอนนี้ 3 ปีแล้วค่ะ เพื่อนๆมียุอยู่แล้วค่ะ ขนาดเพื่อนๆเดินแฟชั่นนางแบบทุกคนก็ยังยุเลย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับโอกาสนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับหลาย ๆ อย่าง ตอนนี้ก็เราก็ยังเด็กเราก็ยังทำงานทุกวันเลยนะคะ
ความเป็นไปได้กี่เปอร์เซ็นต์คะที่คาดว่าน่าจะได้
50-50 ใจปอยก็ไม่ได้คาดหวังมากนะคะ แต่ว่าก็แอบรู้สึกดีใจที่มีคนเชียร์เยอะ แล้วก็มีแฟนคลับหลายคนอยากให้มันเกิดขึ้นจริง
Away the rain and just like that. You make me smile like the sun, fall out of bed, sing like a bird, dizzy in my head, spin like a record, crazy on a Sunday.
ก็ขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะ ที่คอยเป็นแฟนคลับพี่ปอยตลอดมาและเสมอมา แล้วก็ขอบคุณคนไทยหลาย ๆ คนที่คอยให้กำลังใจปอยเสมอมา ก็ อยากจะฝากว่าปอยจะทำตัวให้ดีแบบนี้ตลอดไป เพื่อให้สมกับที่เป็นไอดอลของน้องๆค่ะ
You make me smile.